ที่อ่างเก็บน้ำแม่ตีบ ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว จังหวัดลำพูน ครั้งที่เจ็ด เพื่อให้บริการเชิงรุกด้านการแพทย์แก่ประชาชน อาทิ การตรวจโรคทั่วไป ตรวจรักษาฟัน พร้อมการให้คำแนะนำสุขภาพ เป็นการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพ อนามัยของประชาชน และเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นธุรกันดาร ห่างไกล ให้ได้รับการบริการอย่างทั่วถึง โดยมี นายแพทย์สุชินคันสอน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ อาสาสมัคร พอสว จังหวัดลำพูน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธี โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มอบรถจักรยานจำนวน ห้า คัน มอบถุงยังชีพจากสภากาชาดไทย แก่นักเรียนและประชาชนจำนวน สามสิบ ชุด พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของเครื่องใช้ ที่จำเป็นแก่ผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคม และกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่ตำบลมะเขือแจ้ จำนวน สาม ราย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และอปท.ในพื้นที่ เข้าดูแลสำรวจความต้องการเพิ่มเติม เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเข้ารับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึง ตลอดจนเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ และวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิดไบวาเลน วัคซีนรุ่นใหม่ได้ฟรีที่สถานบริการสาธารณสุข เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเองและคนในครอบครัวอีกด้วย ธมิสา รายงาน